ขอลายเซ็นหน่อยครับ
2 บวกเท่ากับ 6,300 ฉัน 17,000
คิดไม่ตกเรื่องประกันรถ เข้าเว็บกรุงศรีออโต้โบรกเกอร์ ซื้อวันนี้รับส่วนลดสูงสุด 3,000 บาท ถึง 30 มิถุนายนนี้ กรุงศรีออโต้
โบรกเกอร์
จังหวัดเพชรบูรณ์เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชน เปิดกิจกรรม Kick Off พัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิต ลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในพื้นที่ เมื่อวันที่ 27 มีนาคม 2568 ที่บริเวณแก้มลิงแสนสมบูรณ์ ตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ นายศรัณยู มีทองคำ ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบ เพื่อขับเคลื่อนน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีนายสืบพงษ์ นิ่มพูลสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาท หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานท้องถิ่น อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม โครงการนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายอนุทิน ชาญวีรกูล ได้มอบหมายให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำดิบ เพื่อผลิตเป็นน้ำสะอาดบริการประชาชน ลดภาระค่าใช้จ่ายและยกระดับคุณภาพชีวิต สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการดำเนินการติดตั้งตู้น้ำดื่มสะอาดแล้ว 150 แห่งจากเป้าหมายกว่า 900 จุดทั่วทั้งจังหวัด พร้อมทั้งกำหนดให้องค์การบริหารส่วนตำบลในแต่ละอำเภอ เป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนโครงการ สำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดนนั้นเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้นแบบของจังหวัด มีเป้าหมายติดตั้งตู้น้ำดื่มสะอาดให้ครบทุกหมู่บ้านจำนวน 29 จุด โดยในระยะแรกนั้นดำเนินการติดตั้งไปแล้ว 18 จุด และอยู่ในระหว่างของการขอรับงบประมาณเพิ่มเติมจากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ทางนี้องค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาทได้มีการตรวจสอบคุณภาพน้ำอย่างสม่ำเสมอ ทั้งการใช้เครื่องมือภาคสนามทุกไตรมาส การส่งน้ำตัวอย่างให้กับศูนย์อนามัยที่ 2 พิษณุโลก ตรวจสอบคุณภาพปีละ 1 ครั้ง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนว่าน้ำดื่มที่ให้บริการสะอาดและปลอดภัย โครงการน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชนถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สำคัญที่ช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย และส่งเสริมสุขภาพของประชาชนให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนของจังหวัดเพชรบูรณ์ยังคงเดินหน้าขยายผลโครงการนี้ให้ครอบคลุมพื้นที่ต่อไป